โอ้ นี่ใครนะ ไม่ใช่ลูกสาวแม่บ้านของตระกูลเซี่ยเหรอ หลิวหยวนใช่ไหม จริงๆ ด้วย ก่อนหน้านี้พยายามยั่วเซี่ยเจ้านายไม่สำเร็จ กลับถูกส่งไปอยู่ต่างประเทศ2 ปี ตลกจนอยากจะหัวเราะตายเลย คุณอู ถ้าฉันจำไม่ผิด คุณแกล้งเมา นอนอยู่บนเตียงของคุณเซี่ยไม่ยอมไปไหน จนฉันต้องเรียกรถให้คุณกลับ แล้วก็คุณหลิว อาศัยความช่วยเหลือจากพ่อคุณตามจีบคุณเซี่ย จนเป็นที่รู้กันทั่ว ต่อไปนี้แม้แต่จะเข้าไปในบริษัทก็ยังทำไม่ได้ คุณหวูและคุณหลิว ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ ใช่แล้วใช่แล้ว จริงๆแล้วเหมือนอีกาเยาะเย้ยหมูดำ ยังมีหน้ามาปรากฏตัวในงานมั่นของบ้านเซี่ย แทบจะไม่สามารถมองหน้ากันได้เลย ใช่แล้ว เธอบอกว่าเขามีหน้ามาได้ยังไง หลินโจหัว
หลัวเยเว่ไม่ได้เจอกันนานเลย
นี่ใครเหรอ หล่อจัง
นี่คือลูกชายคนที่สองของตระกูลเซี่ยแต่เขาใช้ชื่อสกุลแม่ชื่อหลินโจหุย
ดูสิ หล่อมาก หลิวเยเว่นี่เธอกำลังยั่วนายใหญ่ไม่สำเร็จ ก็เลยหันมายั่วนายรองแทน ช่างเป็นกลยุทธ์จริงๆ นายน้อยปกป้องเธอขนาดนี้
ไล่พวกเธอสองคนออกไป
วันนี้เราเป็นแขกในงานมั่นของพี่ชายคุณ
วันนี้ฉันจะทำให้พิธีแต่งงานนี้ล่มเขาก็ไม่พูดอะไรหรอกยิ่งไปกว่านั้นคือพวกคุณรีบไปเถอะรีบไปเถอะ
หลินโจหุยเธอเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนมากเลยนะ
งั้นเธอชอบฉันมากขึ้นบ้างไหม
แดน หลินโจหุยเธอนี่น่าเบื่อจริงๆ มุกแบบนี้ไม่ตลกเลยสักนิด คุณย่ามาแล้วหรือยัง
ถ้านี่คืองานมั่นของคุณ คุณย่าต้องมาแน่
ตระกูลเซี่ยผู้ชายที่ฉันเคยรักมาหลายปีเมื่อก่อนฉันก็เคยคิดว่า ฉันจะแต่งงานกับเขา คุณเซี่ย คุณเจ้า ขอแสดงความยินดีในวันมั่น
หยวนหยวน ทำไมไม่เจอกันแค่2 ปีถึงได้ห่างเหินกับพี่ชายขนาดนี้ พี่ มืออย่าไปยื่นผิดที่นะ แล้วเธอล่ะ คุณโจ
ฉันได้ยินเรื่องนี้มานานแล้วคุณหลงตั้งแต่เด็กเติบโตมากับพี่จียูพี่จียูถือว่าเธอเป็นน้องสาวก็ไม่แปลก เมื่อฉันและพี่จียูแต่งงานกันฉันก็จะดูแลคุณหลงเหมือนน้องสาวจะให้เธอเป็นน้องสาวได้ยังไงกันเจียเจียจริงๆชอบพูดเล่นแม่ของหลงเย่เป็นแม่บ้านของเราดังนั้นตั้งแต่เด็กเธอก็มาอยู่กับแม่ที่บ้านเราตอนนั้นยังมีคุณปู่ด้วย เห็นแม่ลูกสองคนและน่าสงสารเพราะใจดี จึงรับพวกเขาเข้ามาและเลี้ยงดูมาตลอดมากที่สุดก็แค่ความสัมพันธ์แบบจ้างงานอย่าไปฟังคำพูดลือเล่าอ้างข้างนอก ทั้งหมดเป็นเรื่องมั่วบ้านเราต้นไม้และเดือนตึก สะอาดหมดจดไม่มีมลทิน ใช่ไหม คุณนายพูดถูกแล้วฉันกับครอบครัวเฉีย เป็นแค่ความสัมพันธ์ในการจ้างงานเท่านั้น ถ้ารู้ว่ายายไม่มาฉันก็ไม่จำเป็นต้องมาที่นี่เลย
เดือนเดือน ฉันคิดถึงเธอมากคุณรู้ไหมว่า2 ปีนี้ฉันผ่านมาได้ยังไง
คุณเซี่ยไม่รู้สึกว่าคำพูดแบบนี้มันน่าขำไหม
เหวยเหวย เธอจะใจร้ายกับฉันขนาดนี้เลยเหรอ
งั้นคุณเซี่ยพูดสิ ฉันควรจะมีทัศนคติแบบไหนต่อเธอ
เธอลืมไปแล้วหรือเปล่าว่าเราเคยรักกันมากแค่ไหน
รักกัน คุณเชื่อกลัวจะความจำไม่ดีใช่ไหมใครกันที่พูดเสียงดัง ลูกสาวของแม่บ้านคนหนึ่งก็ยังฝันที่จะปีนขึ้นไปเตียงของทายาทใหญ่ตระกูลเซี่ยเป็นฉันที่ยั่วคุณเอง
ไม่ใช่เลย หยูหยวนคุณก็รู้ดี ตอนนั้นฉันก็ไม่มีทางเลือก พ่อแม่ฉันรู้เรื่องของเราตอนนั้นฉันเพิ่งรับช่วงต่อครอบครัวเซี่ยหลักฐานยังไม่มั่นคงถ้าฉันไม่พูดแบบนั้นไม่ส่งเธอไปต่างประเทศเพื่อหลบเลี่ยงช่วงปีที่ผ่านมาฉันพยายามในตระกูลเหอทั้งหมดก็เปล่าประโยชน์
ตระกูลเหอ เธอไม่กล้ารับว่าพวกเราเคยอยู่ด้วยกันแม้แต่เรื่องนั้นเธอยังหวังพึ่งฉันอีกหรือท่าทีที่คุณควรมีต่อฉันคืออะไร
ฉันคิดถึงคุณจริงๆเรามาเริ่มต้นใหม่กันเถอะนะตอนนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วฉันสามารถปกป้องคุณได้แล้ว
เชียเจียซู วันนี้เป็นงานมั่นของคุณนะ
คุณวางใจได้การมั่นกับโจเจียเจียของฉันเป็นแค่ทางออกชั่วคราวคนที่ฉันรักคือคุณขอเวลาคุณอีกหน่อยฉันจะต้องจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อยเรามาคืนดีกันก่อน
ได้ไหมคุณมีเหตุผลอะไรที่คิดว่าฉันจะเป็นชู้ให้คุณอย่าทำให้ฉันขยะแขยงเลย
อย่าพูดแบบนั้นหยวนหยวน ฉันรักเธอ หยวนหยวน เธอเรียนรู้เรื่องเหล่านี้เมื่อไหร่
ฉันหวังว่าสิ่งแบบนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย
ยูยู
ไม่คิดเลยว่าจะได้ใช้ประโยชน์จริงๆนั่นเป็นสัปดาห์แรกที่ฉันถูกย้ายไปต่างประเทศ ฉันเจอการปล้น
เงิน
เงินโอเค รอแป๊บ
เงินของคุณตอนนี้
ขอบคุณ
หลงเยเว่
ฉันในที่สุดก็หาคุณเจอแล้วหลังจากนั้น ฉันกับผู้ชายคนนี้ที่ใบหน้าเป็นแผลและพูดไม่ได้กลายเป็นเพื่อนกัน เขายังสอนให้ฉันป้องกันตัวด้วย หน้าเธอ รักษาไม่หายจริงๆหรือฉันขอดูได้ไหม ถ้าคุณรู้ว่าคือฉัน จะมีสีหน้าเป็นอย่างไร แดนชินแดนแดน เฮ้ พวกคุณอย่ารีบ ฉันจะรีบไปหาเดี๋ยวนี้
ลู่เยเว่
หลายปีมานี้
ฉันก็แต่คอยมองเงาของเธออยู่เสมอแต่ตอนนี้แล้ว ฉันไม่อยากแล้ว
เธอจะไม่หยุดสักทีหรือไง ลินโจไหว
อารมณ์ร้อนขนาดนี้ มาตรงนี้เลย
ลินโจไห่คุณก็มีปัญหานะ
ไปเถอะ คุณยายให้ฉันมารับคุณกลับบ้าน พวกเขาเมื่อไหร่ถึงสนิทกันขนาดนี้แล้ว ขึ้นรถของฉันเถอะ ฉันก็จะกลับบ้านเก่าเหมือนกัน
ไม่เป็นไรขอบคุณคุณโจ คุณยังไปส่งคุณหนูโจของคุณเถอะ
โจไหว นี่เป็นเรื่องของฉันกับหยวนหยวน อย่าเข้าไปยุ่ง อย่าร้องเรียกกันสนิทสนมขนาดนั้น คุณกับเธอมีเรื่องอะไรกัน พวกเรา หรือว่าคุณ ไม่ผิด ก็อย่างที่คุณคิดนั่นแหละ เรื่องของเธอในอดีตคุณจัดการไม่ได้ แล้วก็ ต่อไปก็ไม่ใช่เรื่องที่คุณจะมาจัดการด้วยเช่นกัน
เป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรหรอก เกือบลืมบอกไป พี่ชายใหญ่พี่สะใภ้ยินดีด้วยนะในวันมั่น
ขอบคุณนะจ้าหวาย มันยังไม่เลิกราเสียทีเดียว เธอยังยื่นมือไปหาลินโจไหวอีกด้วย ตาล ถัง ตาล ตาล
ผอมลงแล้ว
ไม่ใช่ค่ะ ยาย ฉันอ้วนกว่าก่อนหน้านี้แล้ว งั้นคุณใส่แว่นสายตาเลยไหม ลองดูอีกที คุณยาย นี่แหละถูกต้องแล้ว คนที่น่ารำคาญคือเจ้าตัวบ้านนั่น ไม่ใช่ฉัน ฉันกับเขาคุยกันแบบตัวต่อตัว โอเค โอเค ขอโทษที่ทำให้คุณลำบากใจ หลานสาว ทุกอย่างผ่านไปแล้ว คุณยาย ครั้งนี้ฉันกลับมา คือเพื่อมาลาให้ท่าน ฉันตั้งใจจะลาออกจากตระกูลเซี่ย คุณยายทราบไหม10 ปีที่ผ่านมาท่านลำบากมากแล้ว เพื่อแสดงความกตัญญูต่อคุณปู่เสี่ยว
ในพระคุณการเลี้ยงดู
คุณต่อครอบครัวเสี่ยว ทำงานอย่างขยันขันแข็ง
ไม่เคยบ่นสักคำ
แม้แต่ตอนแรกที่ร่วมกับครอบครัว คุณยาย ในชีวิตต่อไป ฉันอยากใช้ชีวิตของตัวเอง งั้นฉันจะไปก่อนนะ ทุกคนได้ยินแล้ว
ได้ยินแล้ว
บ้านเฉียของเราเป็นหนี้สาวใช้มากเกินไป แม้ว่าเธอจะไม่พูด ในใจคงมีความอัดอั้น ยินดีด้วย คุณกับเธอ
ทำให้ฉันต้องรับผิดชอบแทนเธอพอดีเลย
คุณนายเสี่ยว ลู่เยเว่ เวลา2 ปีผ่านไปแล้ว ต้นไม้ในบ้านเราก็มั่นแล้ว หวังว่าเธอจะเป็นอย่างที่พูดไว้ในงานมั่น อย่ามีความคิดที่ไม่ควรมีอีก อย่าคิดว่าแม่เท่าคุ้มครองเธอ ฉันจะทำอะไรเธอไม่ได้ ฉันจะจัดการเอง คุณนายวางใจได้ ไม่ว่าจะเป็นเมื่อ2 ปีก่อน หรือเดี๋ยวนี้ ฉันก็รู้จักตัวเองดี เป็นอย่างนั้นดีที่สุดแล้ว แต่ก็ต้องขอบคุณคุณหญิง ที่คอยดูแลคุณเจ๋อ อย่าได้มารบกวนฉันอีก แกพูดจาเหลวไหลอะไรของแก ต้นไม้ที่บ้านเราเขา คุณเซี่ยรู้ใจฉันดี คุณนายยังไม่รู้หรือไง ว่าแท้จริงแล้วฉันเป็นฝ่ายยั่วเขา หรือว่าเขามีใจให้ฉันกันแน่ เธอปากปิดซะ ตัน
ป้าหวนยังคงแข็งแรงเหมือนดาบคงไม่เคยฝืนแรงมือยังคงหนักเหมือนเดิม
เขา2 ปีก่อนที่เดิมลินโจไหวก็ช่วยฉันกันไม่ให้โดนต่อย ให้ฉันหลบไป
อาเหนียน เธอบอกว่าเธอไม่ได้ล่อใจพี่ชายนั่นก็แปลว่าไม่ใช่
เธอรู้เรื่องอะไร ถ้าไม่ใช่ว่าเธอใช้กลวิธีล่อใจพี่ชายของเธอพี่ชายของเธอจะไปทำอะไรกับเธอได้อย่างไรฉันกับพี่เจ๋อซูคบกันอยู่ แต่พี่เจ๋อซูบอกว่าเป็นคุณ ที่ดึงดูดเขา คุณนายเซี่ยไม่ต้องเสียเวลากับฉัน เมื่อ2 ปีก่อนที่นี่หัวใจของฉันก็ได้ตายไปแล้วและ ฉันได้ตั้งใจที่จะลาออกจากเซี่ยแล้วขอแค่คุณเซี่ยควบคุมตัวเองได้ก็อย่ามารบกวนฉันอีกสิ่งที่คุณเซี่ยภรรยากลัวเป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดขึ้น
อะไรนะ คุณจะลาออก คิดดีแล้วใช่ไหมจะไปจริงๆหรือ
ใช่ครับคุณเซี่ยปัจจุบันเซี่ยซื่อพัฒนาได้ดีมากมีหรือไม่มีฉันก็เหมือนกันถ้าเธอจะไปก็ให้เธอไปเถอะ
หลงเยเว่ เธอไม่จำเป็นต้องดูถูกตัวเองในปีที่ผ่านมาสิ่งที่เธอทำเพื่อเซี่ยซื่อฉันเห็นทั้งหมดแล้วตอนที่พ่อจากไป กล้าที่จะมอบบริษัทเซี่ยให้กับคุณเพียงพอที่จะพิสูจน์ความสามารถของคุณ
ขอบคุณที่ประธานคณะกรรมการให้การยอมรับ
ใช่ค่ะเดือนบริษัทเซี่ยขาดคุณไม่ได้ฉันก็เช่นกัน ครั้งนี้จึงเรียกคุณกลับมาคืออยากให้คุณไปทำงานที่สำนักงานใหญ่ของเซี่ยตำแหน่งรองประธานเตรียมไว้ให้คุณแล้ว ไม่ต้องรีบตอบ คิดให้ดีๆ
ฉันคิดชัดเจนแล้ว ฉันจะออกจากเซี่ยหวังให้ท่านประธานอนุญาต
ลู่หยวน ถ้าคุณคิดให้ชัดเจนแล้ว ก็ไปกันเถอะ
ตาล
ฉันจะไปส่งคุณที่นี่ไม่มีแท็กซี่ ลู่หยวนคุณไม่จำเป็นต้องโกรธฉันขนาดนั้นหรอกทอดทิ้งความพยายามหลายปีของคุณไปคุณออกจากเฮ่อสือก็เท่ากับอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเฮ่อสือคุณทำไม่ได้หรอกที่จะตั้งหลักในวงการนี้อีกแล้ว
ดูเหมือนว่าฉันยังพูดไม่ชัดเจนพอ นี่คือการตกที่เธอเป็นหนี้ฉันเมื่อ2 ปีก่อน2 ปีก่อนฉันยอมรับที่จะถูกย้ายไปต่างประเทศเพียงเพราะยังไม่เสร็จสิ้นตามที่คุณปู่ฝากฝังไว้ก่อนสิ้นชีวิตไม่ใช่เพราะเธอ
ฉันกับเธอ
ตั้งแต่เธอปฏิเสธในช่วงเวลาที่เราสองคนมีความสัมพันธ์กันมันก็ได้จบสิ้นลงอย่างสมบูรณ์แล้ว
เป็นไปไม่ได้แล้ว แน่ใจว่าคุณกำลังพูดโกหกโดยไม่เต็มใจ
สิ่งที่ต้องชำระหนี้ฉันก็ได้ชำระหมดแล้วตั้งแต่นี้เป็นต้นไปฉันไม่อยากเกี่ยวข้องกับครอบครัวเหออีกต่อไปครอบครัวเหอมีความเกี่ยวข้องใดๆ คุณจะทำอะไรปล่อยฉันลงมา
จะส่งคุณกลับบ้าน
เพราะคุณได้ยินแล้วก็สมควรจะรู้ฉันไม่อยากมีความเกี่ยวข้องกับครอบครัวเหอใดๆทั้งสิ้นปล่อยฉันลง
ฉันชื่ออะไร
หลินโจไห่
แล้วไง ตระกูลเซี่ยมีความสัมพันธ์อะไรกับฉันเธอ
คนไร้ยางอายปล่อยเธอปล่อยฉัน
ปรับอุณหภูมิให้สูงขึ้นหน่อย
ได้เลยครับเจ้านาย หน้าเธอไม่เป็นไรใช่ไหม
รู้สึกเจ็บใจ งั้นจูบฉันหน่อย
อาจจะไม่เจ็บแล้ว ตอนนี้จูบเลยไหม ไม่มีความเป็นผู้เป็นคนเลย ตอนเด็กเธอก็ไม่เป็นแบบนี้นะเป็นไงล่ะ
เธอเคยรู้จักฉันดีมากไหม
ยังไงก็ตาม ฉันไม่ต้องการให้เธอช่วยฉันต่อไปก็ไม่ต้องทำแบบนี้อีกแล้ว โอเค
งั้นเรามา เคลียร์เรื่องเก่าๆกันก่อนดีกว่า ขอโทษครับค่ะ เจ้านาย เมื่อกี้มีคนเปลี่ยนเลนกระทันหัน
แดน แดน แดนทำไมเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศล่ะกำลังจะลาออกเหรอ วันนี้มาที่นี่เพื่อทำเอกสาร พูดมาเถอะถ้ามีอะไรจะพูด ข้างนอกมีข่าวลือ ว่าคุณรับไม่ได้ที่คุณเซี่ยแต่งงานเลยตั้งใจลาออกเพื่อประท้วงใครจะไม่รู้ว่าบริษัทเซี่ยมีวันนี้ได้คุณทำได้ดีมากใช่แล้วตั้งแต่ฝึกงานคุณก็อยู่ที่เฮก้าวผ่านระดับพื้นฐานจนขึ้นมาถึงระดับบริหารหลัก8 ปีแห่งความทุ่มเทนี้คุณจะยอมปล่อยไปง่ายๆจริงๆเหรอเสียดาย แต่ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันได้ยินมาว่าคุณเซี่ยได้ส่งข่าวออกไปไม่มีใครในวงการกล้ารับคุณฉันรู้ แล้วต่อไปล่ะ พวกคุณก็ทำงานที่เซี่ยชี่ให้ดีฉันต้องไปทำตามขั้นตอนแล้ว อย่าคิดว่าเรามั่นกันช้ากว่ากำหนดไปครึ่งปีเพราะว่าเจ้าเจียชูยังคิดถึงเธออยู่
หลัวเยเว่
ฉันขอเตือนเธอฉันนะมั่นกับเจ้าเจียชูแล้ว เธออย่ามาเพ้อเจ้อเลยต้องใช้กลยุทธ์เล็กน้อยแล้วล่ะ เธอคงไม่คิดจริงๆหรอกใช่ไหมกลอุบายที่ทำทีเป็นไม่สนใจแบบนี้จะได้ผลจริงๆเหรอฉันไม่รู้ว่าทำไมงานมั่นของพวกเธอถึงล่าช้าไปครึ่งปีแล้วก็ คุณหนูโจกลัวฉันขนาดนี้เลยเหรอไม่มีความมั่นใจในตัวเองขนาดนี้เลยเหรอคุณ หรือว่า คุณไม่มีความมั่นใจในคุณเซี่ย สบายใจได้เลยฉันไม่สนใจผู้ชายของคุณหรอก แดน
เจียเจีย เธอมาทำไม
วันนี้ไปเดินช้อปปิ้งกับเพื่อนสาวเลยผ่านมาที่บริษัทพอดีเลยแวะมาหาเธอ
ทำไมล่ะ
ไม่ต้อนรับเหรอ
แน่นอนว่าต้อนรับสิ แค่กลัวว่าเธอจะเหนื่อยเกินไป
ฉันก็รู้ว่าพี่เจียซูเป็นคนที่ดีกับฉันที่สุด มาถึงตอนนี้พอดีเลย พี่เจียซู
เป็นอะไรไป
เขาคิดถึงคุณนะ โชคร้ายจริงๆไว้ค่อยมาใหม่นะ
พวกเขาไม่กลัวกันเลย คุณกลัวอะไร
โจหุ้ยมาแล้ว
พี่ชายกับพี่สะใภ้รักกันดีจริงๆ ตอนกลางวันแบบนี้ ยังอยู่ที่สำนักงานเลย ก็รักจนเลี่ยงไม่ได้
ใช่แล้วเพิ่งมั่นกันไปเมื่อกี้นี้เองถ้าเขาไม่ยุ่งงานมากเกินไปเราก็อยากจะอยู่ด้วยกันทุกวินาทีตลอดเวลาเลย คุณเชอร์ ผมมาลงชื่อเอง ขอบคุณ
คุณพักผ่อนสักครู่ก่อน เมื่อไรที่อยากกลับมา
ตระกูลเซี่ย
เปิดต้อนรับคุณเสมอ
งั้นรบกวนเรื่องเอกสารหน่อยคุณเซี่ยได้ส่งต่อให้ฝ่ายบุคคลแล้ว
ฉันจะไปส่งคุณเอง คุณเป็นพนักงานของตระกูลเฉีย ฉันจะไปส่งคุณเอง เพื่อไม่ให้คนอื่นพูดลับหลังตระกูลเฉีย พี่ชาย ไม่จำเป็นต้องไปส่งแล้ว ลินโจไหว คุณมาที่บริษัทนี้ทำอะไรครับ ไปรับคน ไปกันเถอะ
ที่แท้ข่าวลือในงานมั่นของเรานั้นก็ไม่ใช่เรื่องโกหกดูจากที่โจหุ้ยใส่ใจเธอขนาดนี้คงเป็นเพราะคุณหลัวไปต่างประเทศได้เรียนรู้ทักษะมากมายใช่ไหมล่ะพี่เจียซู เรื่องของบริษัทเป็นยังไงบ้างจัดการเรียบร้อยแล้ว คุณยาย วันนี้เรียกฉันมามีอะไรเหรอจะแนะนำคนให้รู้จัก นัดบอร์ดเหรอประมาณนั้น
เขาขอฉันมานานแล้ว
ให้ฉันแนะนำคุณให้เขารู้จักคุณยาย ตอนนี้ฉันยังไม่อยากคิดเรื่องนั้นเรื่องแบบนี้โอ้คนก็มาแล้ว งั้นเรามาเจอกันก่อนดีไหมรู้จักกันไว้ก่อน รีบมานี่